ที่ดีให้มีไว้เป็นเพื่อนร่วมเดินทาง หนูไฟจงอย่าให้ความลังเลมาเป็นอุปสรรค ให้ต้องพลาดกับการเจอเนื้อคู่ในปีนี้ ปีนี้แม้แต่หนูไฟที่แต่งงานแล้วก็ตาม ความสัมพันธ์ระหว่างสามีกับภรรยาปีนี้จะกลมกลืนและกลมเกลียวมากกว่าปกติ บรรยากาศของครอบครัวจะดีขึ้น และผ่อนคลายอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งลูกๆก็ว่านอนสอนง่าย เป็นเด็กน่ารักที่มีมารยาทงดงาม ให้พ่อแม่ได้ชื่นใจ แต่สำหรับเรื่องงานในปีนี้ของหนูไฟนั้น ท่านจำเป็นจะต้องคิดให้รอบคอบไว้ก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจเปลี่ยนงานใหม่นะครับ ควรคิดให้ถ้วนทีก่อนตัดสินใจลาออกจากงาน หนูไฟทั้งหลายจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ อุปนิสัยโชคลาภวาสนาของปีชวดหนูไฟพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อุปนิสัยของหนูไฟที่เกิดปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า